ค่ะอันนี้ก็จะมาอัปเดตยางลบที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้ว อันที่เป็นแบบแยกขายเป็นชิ้นก็เหลือนี่ ชุดขนมญี่ปุ่นนะเหลือตามนี้นะพาย ซูชิสเก็ตบอร์ด อุปกรณ์กีฬา ตุ๊กตาสัตว์ โดนัท บิสกิต ซูชิ อุปกรณ์ช่าง คัพเค้กก็เค้กอย่างนี้นะ ก็เหลือ อันนี้เป็นรถกรวยจราจร สัตว์น่ารักน่ารัก รถแบบนี้นะอ้าวร่วงหายไปอันนึง รถแบบนี้ ไอติม กระดูกหมา หุ่นยนต์ ต้นไม้ดอกไม้ ก็หมี ถั่ว รถ ขนมหวานแบบนี้นะ พวกเทริยากิ เทป ก็ชุดทหาร รบ นะ ค่ะต่อไปส่วนแบบเป็นกล่องเหลือตามนี้ และที่เป็นแท่งๆอย่างนี้25 บาท สัตว์ ของละ25 บาท อันนี้30 บาท25 บาท20 บาท25 บาท เป็นยางลบกับดินสอ25 บาทยางลบสีเทียน ยางลบสีเทียน25 บาท ชุดแมลง25 บาท สีน้ำ25 บาท เครื่องดนตรี25 บาท สัตว์25 บาท20 บาท15 บาท ชุดสัตว์25 บาท แล้วก็แหวน25 บาท ชุดสัตว์25 บาท ยางลบแบบเป็นก้อนๆเล็ก20 บาท20 บาท20 บาท อันนี้20 บาท20 บาทเป็นยางลบมินเนี่ยน20 บาท 25 บาท นะ ชิ้นละกล่องละ25 บาท มีลายตามนี้เลย นะ แล้วก็หอไอเฟล ใหญ่มากเลยนะ ดูสิ25 บาท ก็ชุดมีหัวกะโหลกกับพวกนี้25 บาท ก็ชุดเดินทาง25 บาท ก็เป็นวันนี้ 40 บาท ชุดทำยางลบ 50 บาทนะ พูดผิด 50 บาท เราซื้อมาจากไดโซ ราคา 60 บาทเนี่ย แต่ยังไม่ได้ทำเลยมาขายนะ ว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ว่ากาวมันหลุดไงเลยขาย 50 บาทละกัน นะ ก็ โอเคค่ะ ใครสนใจยางลบเราให้ดูทั้งหมดนะ ทั้งแบบเป็นกล่องกับแบบนี้นะ แบบแยกชิ้นนะ ก็ add ไลน์มาเลยนะที่ ID ilovehellokitty ไม่เว้นวรรคนะ รับโอนบัญชีอย่างเดียวนะคะ ก็ทักมาขอดูภาพ ถามราคาอะไรก็ได้นะ ไม่ซื้อไม่ว่าเนาะ ตอบเร็ว 100% แน่นอน ก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะ รีบซื้อมาก่อนจะหมดนะ ก็ยางลบพวกนี้ก็เอาไว้ทำได้อย่างเล่นกับบาร์บี้ เล่นกับตุ๊กตาโพนี่ เล่นกับทุกอย่าง ตุ๊กตามอนสเตอร์ไฮอะไรพวกนี้เล่นได้หมดเลย ก็สนใจ add ไลน์มานะคะ ถ้าคลิปนี้เสียงรบกวนไหนก็ขอโทษนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย